สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้มีคนที่เขากลัว กลัวที่จะสูญเสียคุณไป เขาเป็นใคร เขากลัวที่จะเสียคุณไป เขาเป็นใครอะ คุณกับเขาแตกต่างกัน ไกลห่าง ต่างวัย เหมือนคุณกับเขาเป็นคู่กันไม่ได้ อยู่ด้วยกันไม่ได้ เหมือนแตกต่าง คนอื่นว่าไม่เหมาะสม ที่ไม่เหมาะสมเป็นคู่กันไม่ได้ เพราะมีความแตกต่างกันน่ะ แล้วแต่ละคนละท่านที่แตกต่าง แต่เขาว่าเขาอยู่ไกลคุณแล้วมีความสุขนะ อยู่ไกลคุณว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันได้ หรือเป็นคนที่คุณกับเขาก็อยู่ใกล้เขามีความสุข เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไป ความแตกต่าง คนไกลคนห่าง เหมือนเป็นคู่ที่เหมือนไม่เหมาะสมเป็นคู่กันไม่ได้อะ ดูแตกต่างกันมากๆ ทำให้เขากลัว กลัวเสียคุณไป กลัวคุณไม่รัก คู่บุญ แต่เขาเป็นคู่ของคุณนะ เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ เขารักคุณมาก เขาว่า แต่ก็ว่าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปได้ เป็นคู่บุญ ทำบุญร่วมกันมา ได้เป็นคู่กัน ทำบุญร่วมกันต่อไป เป็นคู่กันต่อไป คู่บุญ คู่บารมี เขารักคุณ กลัวเสียคุณไป กลัวคุณไม่รัก ผู้เลือกผู้ถูกเลือก ความรักที่อยู่ใน ในช่วงเวลาที่ต้องเลือกนะ เลือก อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ เพราะเขากลัวจะเสียคุณไป กลัวคุณไม่รัก เป็นผู้เลือกผู้ถูกเลือก หรือเขาเองไม่ได้เลือกคุณ ตอนนี้เขารักคุณ จะอยู่ในช่วงที่ต้องเลือก เขาต้องการให้คุณเลือกเขา หรือคนที่เขา เขาว่าคุณไม่เลือกเขา นิ่ง ยับยั้งชั่งใจ แต่เขาไม่แสดงออกนะ นิ่ง รอเวลาที่เหมาะสม จะบอกให้คุณรู้ เขารักคุณแต่กลัวเสียคุณไป ยังไม่ได้พูดคุยกัน หรือคนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ เขาจะบอกให้คุณรู้ เขารักคุณ ณ ตอนนี้ เพราะเขายับยั้งชั่งใจอะ ที่จะพูดจะบอกให้คุณรู้ ทุกคนที่คุณไม่ได้เลือกเขา เขาต้องการให้คุณเลือกเขา อยู่ในระหว่างที่ต้องเลือก เขาเลือกคุณ มีกันในวันที่ลำบาก คุณเคยช่วยเหลือเขา มีกันในวันที่ลำบาก เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ที่จะอยู่เคียงข้างเขา แม้จะลำบากก็เป็นกำลังใจให้กันน่ะ มีกันในวันที่ลำบาก คนที่เขาคิดเขาหวังเขาต้องการคือคุณ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณแม้จะลำบากก็จะไม่ทิ้งกัน แล้วเขากลัวจะเสียคุณไป แล้วเหมือนคุณคือคนที่ ที่ใช่ดังที่เขาคิดเขาต้องการน่ะ แต่ก็อยู่ในระหว่างที่ต้องเลือกอะ แต่เขาไม่พูดนะ มีพลังงานของความยับยั้งชั่งใจ รอเวลาที่เหมาะสมจะเปิดเผยให้คุณรู้ หรือไม่คนที่ผ่านมา ที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ไม่ได้พูดอะ มีการยับยั้งชั่งใจอะ รักคุณชอบคุณ กลัวเสียคุณไป แต่ก็ไม่ได้พูด รอเวลาที่เหมาะสม แต่เขาจะบอกให้คุณรู้นะ เพราะยับยั้งชั่งใจตอนก่อนตอนนี้ รอเวลาที่เหมาะสมแล้วเกิดอะไรขึ้น เมารัก เขารักคุณมาก ห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก รักที่ยังหาทางออกไม่ได้ ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เพราะคุณกับเขาแตกต่างกัน ต่างวัย รักที่หันหลังให้กันนิ่งเงียบ เหมือนไม่สนใจ เหมือนคุณไม่รักเขา เขาไม่รักคุณ แต่เขารักคุณ แต่คู่กับไพ่คู่บุญนะ เป็นคู่กันได้ ที่เดิมไม่เหมือนเดิม กลัวที่จะเสียคุณไป ตอนนี้ไม่มีคุณแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว ต้องการมีคุณเหมือนเดิม ต้องการให้คุณเลือกเขา เขาเลือกคุณน่ะ คู่กับไพ่ผู้เลือกผู้ถูกเลือก จากที่เขาไม่ได้เลือกคุณ แต่เขารอคุณอยู่ที่เดิม เพราะเป็นพลังงานที่สลับกันได้ เพราะเขากลัวที่จะเสียคุณไปอ่ะ ไม่อยากเสียคุณไป ต้องการให้คุณรักความรักที่เหมือนเดิม แต่ดูเหมือนเขาคิดถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมานะ ที่คุณกับเขาเหมือนนิ่ง ความนิ่ง ความเงียบไม่คุยกัน ตอนนี้คุณกับเขาไม่คุยกัน เพราะเขายับยั้งชั่งใจ อยากพูดอยากบอกให้รู้มากมาย แต่ไม่พูด แล้วนิ่ง เหมือนไม่สนใจคุณ คุณก็ไม่สนใจเขา แต่เขาแอบส่องแอบมองคุณ หรือคุณเองแอบส่องแอบมองเขา รักเขา เขารักคุณ เขาว่าคุณน่ะดีกับเขาห่วงใยเขาที่ผ่านมา แต่ว่าดีห่วงใย แต่ไม่เข้าใจกัน ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาต้องการแต่งงานกับคุณ เนี่ย การแต่งงาน กลัวเสียคุณไป ต้องการเปิดเผยให้ทุกคนรู้ แต่เขานิ่ง เขาจะบอกให้คุณรู้ ต้องการให้ความรักนี้เหมือนเดิม มีคุณอยู่เหมือนเดิม สร้างครอบครัวกับคุณ รักคุณมาก เมารัก ตอนนี้อยู่ในห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก เมื่อไม่มีคุณแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว เมื่อเขาไม่ได้เลือกคุณ หรือคุณไม่ได้เลือกเขาอะ ความรักที่ไม่เหมือนเดิมแล้วในตอนนี้ และเขากลัวเสียคุณไป กลัวคุณไม่รัก กลัวความรักไม่สมหวัง เขาต้องการแต่งงาน แต่ก็เป็นพลังงานที่เป็นคู่กันนะ ถ้าคุณเองยังรักเขาอยู่ คนที่ไม่เข้าใจกันน่ะ เขาไม่ได้เลือกคุณ หรือคุณเองไม่ได้เลือกเขาน่ะ เพราะมีพลังงานคู่บุญที่นิ่งๆ และเป็นคนที่คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ หรือคุณเองก็กลัวที่จะเสียเขาไปเหมือนกัน ต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เพราะคุณดีกับเขาอะ มีกันในวันที่ลำบาก เคยลำบากมาด้วยกัน ฝ่าฟันอุปสรรคในอดีตที่ผ่านมา ในอนาคตที่จะมีคุณต้องการใช้ชีวิตกับคุณอยู่กับคุณ เป็นกำลังใจให้คุณ เป็นกำลังใจให้เขา กลัวเสียคุณไป แล้วเรามาดูพลังงานของเขาเป็นอย่างไร ความรักเขาคิดอย่างไร ทำอย่างไร รักที่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ที่ผ่านมา ณ ตอนนี้ เหนื่อยล้ากับความรัก ความซับซ้อน รักซ้อน ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แต่เขาต้องการเริ่มต้นใหม่นะ น่ะ ถ้าเขามุ่งมั่นที่จะเอาชนะปัญหา เอาชนะใจคุณ ติดต่อมาหาคุณ เดินทางมาหาการเริ่มต้นใหม่ แล้วเขามีพละกำลังความตั้งใจอะ อดทน บรรลุเป้าหมายได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการเรียนรู้ ต้องการให้คุณดูแลเขาน่ะ เพราะเหนื่อย ความรักที่การมาโอบอุ้มมาดูแล กลัวเสียคุณไป กลัวคุณไม่รัก เขาว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ แล้วเขาจะทำอย่างไร เศร้า มองไม่เห็นแสงสว่าง ความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ว่าเป็นคู่กับไม่เป็น เป็นคู่กัน แต่ก็มีความเป็นคู่นะ ขุนแผนกับนางพิมพาลัยอะ ความซับซ้อนรักไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่เขากลัวเสียคุณไป เขาไม่รักคุณ ดูความซับซ้อนนะ ในความรักเขาอะ ความคิดหรือเขาอะ ที่ผ่านมาเขาทุ่มเทให้กับหน้าที่การงาน การเงิน ความห่วงฐานะหน้าตาทางสังคมมากกว่าความรู้สึกของตัวเขาเองมากกว่าคุณ ตอนนี้อยู่ในความเศร้าไม่มีคุณแล้ว ความมองไม่เห็นแสงสว่างรักที่เป็นไปไม่ได้ เรื่องคิดถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาที่เขาทำผิดพลาดเสียใจนะ ดูเหนื่อยล้า แต่เขาต้องการเริ่มต้นใหม่นะ นะ มุ่งมั่นเอาชนะปัญหา เขาจะเอาชนะใจคุณ ติดต่อมาหาคุณ อืม พระรามแผงสอน เขามีเป้าหมายในชีวิตอันยิ่งใหญ่ในความรัก ความอดทนมานะพยายาม จนกว่าจะสำเร็จสมหวัง รอเวลาที่เหมาะสม ยับยั้งชั่งใจ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข เมื่อเขาตัดสินใจแล้ว คือความสำเร็จสมหวัง กลัวเสียคุณไป กลัวคุณไม่รัก เขารักคุณ แต่ต้องรอเวลาที่เหมาะสมก่อนที่จะพูด ที่จะตัดสินใจ บอกให้คุณรู้ แล้วเพิ่มอีก แล้วเขาจะทำอย่างไร แล้วต่อมาเป็นอย่างไร วิตกกังวล กลัวเสียคุณไป แต่อยู่ที่เขาต้องเลือก ต้องตัดสินใจ อ่อนไหว วิตกกังวล วุ่นวายใจมาก คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก ยังตัดสินใจไม่ได้ รอเวลาที่เหมาะสมก่อน แล้วจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง เขาจะติดต่อมาหาคุณแบบคุณคาดไม่ถึง และความรักนี้ก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง ฟุกๆ เหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นกับเขา เรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ความรักคุณ มีคนที่เขากลัวที่จะเสียคุณไป เทพพระอาทิตย์ การเริ่มต้นใหม่ พบแสงสว่าง ความสุขความสำเร็จสมหวัง คุณมีโชคลาภ ความ เพราะใบนี้พูดถึงความประสบผลสำเร็จสมหวังอะ ในชีวิตในทุกๆด้านเกิดขึ้นกับคุณ หรือคุณจะสมหวังดังที่คุณคิดคุณต้องการอะ เพราะคุณต้องการประสบผลสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้าน จะสมหวังได้ดังที่คุณคิด ด้วยคุณมานะพยายาม การเริ่มต้นที่ดี ความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ หรือคุณบางคนบางท่านตอนนี้คุณก็พบกับความสุขความสำเร็จสมหวังอะ ดวงอาทิตย์แสงสว่าง สัจธรรม ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คุณเรียนรู้กับเหตุกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ความพลัดพรากความไกลความห่าง แล้วทำให้คุณเข้าใจรักด้วยเมตตา รักด้วยเหตุผล ให้คนรักมีความสุขก็มีความสุข เมขลารามาสูร การแข่งขันนะ เอาชนะปัญหา หรือคุณเองเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน ทุ่มเทให้กับคนรัก แล้วแต่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณต่อไป เทพพฤหัสบดี การทบทวนนิ่ง พินิจพิจารณา ใช้เหตุผล การเลือก การตัดสินใจความรัก แต่อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ว่ามีอุปสรรคปัญหาคุณก็คิดแก้ไข เอาชนะปัญหาได้ เพราะคุณมากด้วยความรู้ ผู้รู้สามารถเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ หรือด้วยคุณเรียนรู้พัฒนาตัวคุณปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออกความมั่นคง ท้าวเวสสุวรรณ รักที่มั่นคง ความมั่นใจ มั่นคงของคุณ สมหวังดังที่คุณคิด มีคนที่เขากลัวที่จะเสียคุณไป แต่ความรักนี้อยู่ที่คุณเลือกนะ หรือคุณทบทวนอะ หาเหตุผลรักได้คุณตัดสินใจ เพราะคุณต้องการความรักที่เหมาะสม ที่สามารถดูแลคุณได้ ใช้เหตุและผลในการเลือกคนรัก ความรัก ความเหมาะสม ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณดูแลคุณได้ อะ เพราะได้ต้องการความสำเร็จสมหวังดังที่คิด ความรักนี้เขา แล้วเขาจะมายอมรับสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็น คุณทำ อดทน โอนอ่อนผ่อนตามกับคุณ เอาชนะใจคุณได้ การแข่งขัน หรือคุณต้องการปรารถนาคนรักที่คบกันเป็นเพื่อน หรือเป็นความรักที่เหมือน หรือรัก ความรักคุณน่ะ เพราะมีพลังงานเมขลากับรามาสูร ความขัดแย้ง เป็นคู่ คู่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันก็เป็นคู่กันน่ะ เหมือนไม่รักกันแต่ก็รัก กลัวเสียคุณไป เพราะทุกอย่างไม่เที่ยงแท้เป็นสัจธรรม อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่แน่นอน เป็นไพ่สัจธรรมเข้าใจในความรัก เรียนรู้ หรือไพ่จะบอกว่าคุณเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาทำให้คุณเข้าใจ แล้วคุณจะใช้เหตุผลในการเลือกคนรัก ความรัก ความเหมาะสม ที่เหมาะสมกับคุณ สามารถดูแลคุณได้ แล้วคนรอบข้างคุณต้องยอมรับเขา เขายอมรับคุณน่ะ แล้วความรักนี้กว่าจะสมหวังอะ เพราะใบนี้พูดถึงมีอุปสรรคขวางหนามมากมาย แต่ในที่สุดก็สมหวังดังที่คุณคิด เริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นที่ดีน่ะ เกิดขึ้นกับคุณ รักที่ดี แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขา หมายเลขเจ็ด หมายเลขสาม หมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปด หมายเลขสามสิบห้า หมายเลขสิบ หมายเลขห้า หมายเลขยี่สิบเจ็ด หมายเลขสามสิบหก หมายเลขหนึ่ง หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุน หรือเกิดเดือนมิถุนายน หรือไม่ก็เกิดปีมะเมีย หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี แล้วเขากลัว กลัวที่จะเสียคุณไป แล้วเรามาดูว่า เขาคิดอย่างไรกับคุณ มาดูความคิดเขา คิดอย่างไร จะทำอย่างไร ค้นหาสิ่งที่เขาคิด คิดจริงๆ คิดอย่างไร ณ ตอนนี้ กลัวเสียคุณไปอะ แต่เขารักคุณ กลัวเสียคุณไป เรามาดูความคิดเขา ไม่มีใครที่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ ไม่มีใครเปรียบเทียบกับคุณได้ น่ะ ไม่ว่าเขาจะได้พบปะกับผู้คนมากมาย ประสบการณ์ในชีวิตเขามากมาย ผู้คนมากมายเพียงใด แต่ไม่มีใครที่เทียบได้กับคุณ ไม่มีใคร เขารักคุณนะ เหมือนรักคุณมาก ไม่มีใครอะเทียบได้กับคุณ กลัวเสียคุณไป เขารักคุณ แล้วไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ในหัวใจเขา ความใกล้ชิดทางอารมณ์ เขากลัวที่จะเปิดใจกับคุณจริง ๆ ว่าเขาน่ะคิดอย่างไรกับคุณ ต้องการ เขาพยายามที่จะแสดงความรู้สึกที่ออกมาตรง ๆ บอกให้คุณรู้ เหมือนเขาต้องใช้ความพยายามมาก ๆ นะ ความคิดเขาที่มีต่อคุณน่ะ เขากลัว กลัว กลัวความผิดหวัง ความเสียใจ วิตกกังวลที่จะเปิดเผยให้คุณรู้ว่าเขาคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับคุณ แล้วก็กลัวที่จะเสียคุณไป ถ้าบอกคุณให้คุณรู้ แล้วถ้าไม่บอกให้คุณรู้ก็กลัวเสียคุณไป ดูเขาวิตกกังวลนะ เพราะเขารักคุณมาก ไม่มีใครแทนที่คุณได้ เขาบอกว่าการจุดไฟเผาเขา เขาโกหกและหลอกลวงคุณ หลอกลวงตัวเขาเอง เขา เหมือนเขาต้องยอมรับ ณ ตอนนี้ดูเขาวิตกกังวลวุ่นวายอะ ความคิดเขา เขาโมโหมากที่รู้ว่า คนอื่น เขา เขาเสียใจมาก ถ้าคุณรักคนอื่น ถ้าไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ เขาอยากบอกให้โลกรู้ว่าเขารักคุณ คุณเป็นของเขา เขาไม่ต้องการให้คุณ คนอื่นมารักคุณ คุณรักคนอื่นน่ะ อีกใบ เขากำลัง จะออกไป เขากำลังหาทางออกในตอนนี้ เขาพร้อมที่จะออกจากสถานการณ์นี้ น่ะ เพราะมีเรื่องที่ขัดขวางการเจริญเติบโตความรักของเขากับคุณ เขากำลัง เหมือนเขากำลังแก้ไขอุปสรรคปัญหาตัวเขานะ ความคิดเขาน่ะที่มีต่อคุณตอนนี้ เขาวิตกกังวลวุ่นวายใจ กลัวเสียคุณไป แล้วเขาเสียคุณไปไม่ได้ เพราะเขารักคุณ เขาไม่ยอมเสียคุณไป แต่เขากำลังคิดหาทางออกอยู่ในตอนนี้